สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวด่วนสู่ฟังเนาะครับเป็นข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กเปิดตัวแล้วหมอลำซิ่งฝ่ายชายคือใคร งานดีมาก ทั้งหล่อทั้งเสียงดีป๊าดพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่เนาะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือว่าแบบนี้นะครับหลังจากที่บอสบิ๊กเรากลับมาจากเกาหลีใต้เนาะครับพี่น้องเราก็เฮ็ดตามคำเว้าเลยครับ เปิดตัวหมอลำซิ่งฝ่ายชายเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับเราออกมาโพสต์เฟซนะครับผ่านเฟซของทางคุณ ทิติวุฒิวารุณนะครับเราโพสต์แบบนี้ครับ โตเกียวลำซิ่งล้ำสมัยผู้นำทีมงานโดย ครูจูนี่และน้ำอูน เปิดฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ทำการแสดงครั้งแรก 23 กันยายน ที่บขส.3 ขอนแก่นวสันครับพี่น้องเวลา 3 ทุ่มถึงตี 2จวดจวดจวดวสันครับผม แล้วก็เป็นรูปน้องน้ำอูนนะครับกับทางครูจูนี่นะครับพี่น้อง หลังจากนั้นทางครูจูนี่เองนะครับ เพิ่นก็ได้ออกมา พูดเฟซคือกันพี่น้องนะครับผ่านเฟซของทางครูจูนี่โตเกียวมิวสิกนะครับเพิ่นโพสต์แบบนี้ครับ บอสบิ๊กเปิดตัวหมอลำฝ่ายชายแล้วนะคะ น้องน้ำอูน น้องชายหนูเองนะคะวสันครับพี่น้อง พี่น้อง คู่ลำขอบคุณโอกาสจากบอสบิ๊กที่มอบโอกาสให้เราสองพี่น้อง ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานลำซิ่ง ลุยไปกับค่ายโตเกียวมิวสิก ฝากเอ็นดูฮักแพงหนูกับน้องซ้ายนะเด้อจ้าว่าสั่นครับพี่น้องกะว่าง่ายๆเนาะครับกะตามที่ FC หลายๆท่านได้คาดการไว้นั่นแหละครับพี่น้องหมอลำฝ่ายซ้ายก็คือน้องน้ำอูนนะครับน้องซ้ายแท้ๆของครูจูนี่นี่แหละครับพี่น้องนะครับทั้งหล่อทั้งเสียงดีนะครับพี่น้องฟ้อนกะงามงามเนาะครับมื้อนี้ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับพี่ๆน้องๆผู้ใดทายถึกเนี่ยนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ